เสียงถอยมือหมดเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเที่ยวสวนสัตว์นะครับขับรถกอล์ฟมาเองครับผม สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ คนนี้ก็ไม่ค่อยคุยกับเราเท่าไหร่นะครับ นี่นะ
พี่จะมาถ่ายแม่ทำไมหน้าแดงอยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แรงนี้ใช่ไหม
อืม ไม่รู้นะครับ
นี่ดีเนี่ยเนี่ย ป้ายมันไหน
เออ
นู่นไปนู่น
สวนสัตว์นี่นะครับ ใครอะ ถ่ายป้ายชื่อไว้นะครับใครที่อยากจะมา สวนสัตว์ เชียงใหม่ เออโทษทีนะครับมันสั่นหน่อย ทางไม่ค่อยทำใหม่
เข้าโค้งอะคุณครูนะครับ
เดินระมัดระวัง
เขาบอกว่ามันมันบัก นี่ครับนี่ เทศดา
อันนี้อะไรอันนี้นกอันนี้พิษ
อันนี้แพนด้า
มีแพนด้าครับผม
แพนด้ามันตายหรือมั้งมีลิงมีขีดกับลิงอันนี้นะ
ทำไมเขาตายเขายังไหม เฮ้ยเขาไล่พูดหรือเปล่าเขาไล่พูดหรือเปล่า
จอดจอดหลังอะไรวะอะไรเขาเขียนไว้อะไรไม่รู้
เฮ้ยนี่ไงเมืองหิมะ
นี่ไงเมืองหิมะ
เออนี่ไง เขาให้จอดหลังตรงไหนไม่รู้แล้ว เขาเขียนไว้อยู่ สรุปไม่ได้เขาไว้รถกอล์ฟขึ้น
ฮะ จริงเหรอ
รถกอล์ฟจอดด้านหลังเราต้องเลี้ยวกลับอ่ะ
อ๋อได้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 
เราไหวล้างลื่นเนาะ
นี่นี่อ้อมเลยอ่ะ
ต้องห้ามไปทางนี้
นี่ไงรถกอล์ฟไปทางนี้
นี่ไง
เออ
เออจริง นี่ครับนี่ส่วนมากคนนะขับรถกอล์ฟมาเองนะครับ นี่ครับรถสีเขียวเขียวเข้มครับ
มันก็มาเหมือนคนไอ้เขียวคนที่เป็นอันนี้บ้าง
<laughs> ลงรถก็ นี่ครับรถกอล์ฟผมเท่ไหมครับ
ปวดรั่ว
รถกอล์ฟผม
นี่ นี่นี่นี่น่าจะตรงนี้แหละ ใช่ไหม
รถถอยอยู่รถถอยอยู่นะครับ
รัดกุลรัต
ใส่ชื่อไว้ที่สุด นี่นี่นี่
คือว่าเขาให้เราเดินลงไปเหรอนี่
น่าสิ
จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินลงไปเหรอ
แล้วทำไมเราไม่จอดนี่อ่ะ เราจอดไม่ได้จริงเหรอ
ห้ามห้ามจอด ห้ามจอด แล้วขอให้ไม่ให้เราเดินไปโอ้
ห้ามขับลงไป
ของมงดูนี่ โซฟีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเนาะ
สุดยอดครับผม มันลงเร็วอ่ะ นี่ครับห้ามห้ามลงนะครับ
นี่ทางออก
ทางออก เออไม่ต้องกลัวครับ มันลงเร็วอ่ะขามันไม่ไหว ฝรั่งขับว่ะ ฮะเมื่อกี้ฝรั่งขับรถว่ะ ฝรั่งขับรถ นี่หรือเปล่าทางออกแม่
ค่ะเล่นค่ะมีข้าวไข่เจียวมาม่าทรงเครื่องนะคะไอติมรถไฟไส้กรอก
อะไร
เครื่องดื่มมีน้ำอัดลมสเนอร์ปี้ค่ะไอศครีมก็มีจำหน่ายนะคะ
หูเสือ เสือ
ตอนนี้เราจัดโปรสุดคุ้มเลยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทลูกค้าสามารถคละ
แปดสิบเก้าบาท
แล้วมันบอกมาบอกว่า
เมนูอาหารเครื่องดื่มได้สี่รายการเลยนะคะเชิญลูกค้าแวะ
บ่ได้ออมยังไว้เลยแมว
โดมามันเครื่อง
ทานอาหารที่บูธก่อนได้ค่ะ
โอ้โหสิงโตนะ
ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่มีตั๋วเข้าเมืองหิมะนะคะ
เอ้ย
ลูกค้ามารับบัตรคิวที่เคาน์เตอร์ร้านตุ๊กตาก่อนนะคะ
แต่ละบัตรอยู่นี่
หรือลูกค้าท่านใดสนใจเข้าเล่นเมืองหิมะแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเข้ามานะคะ สามารถติดต่อสอบถามซื้อตั๋วได้ที่เคาน์เตอร์ร้านตุ๊กตาได้เลยค่ะ
ครับผม
ตรวจสอบเร็ว
น่าไปนู่นไปนู่นไปขยะ มาแล้วอาตมา
เมืองหิมะ
เมืองหิมะ
เชิญด้านนี้ก่อนนะคะ
เนี่ยทำไมเขาตั้งชื่อว่าหิมะ
มันเย็นไง
ทำไมเขาชอบตั้ง
นี่ค่าถุงเท้าคนละสามสิบบาทนะคะ
ค่ะ
มันตั้งทำไม
ถุงมือลูกค้ารับเพิ่มเติมไหมคะมือไม่เอา
เฮ้ย
ด้านในลบสิบองศานะคะ
กอง
ลูกค้า
ได้
ว้าว
ด้านในเย็น
ไอ้อันนั้น
หนักกว่าดิมเบย
มากค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นเซตถุงมือกับที่ปั้นหิมะเซตหนึ่งให้น้องก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่สามท่านแนะนำเป็นถุงมืออย่างเดียวก็ได้
เอานี่ไหมเอานี่ไหม
อันนี้ไปปั้นหิมะเล่นได้คู่กับถุงมือค่ะ
ไม่ปั้นหรอกอ้วน
เอา
งั้นเป็นถุงมือสี่คู่ไหมคะ
นี่
เอาไหมเอาถุงมือไหม
ไม่เอา
ข้างในเย็นนะครับ
ไม่เอาหน่อยเหรอ
เอาไหมลูก
พี่เข้าไปมือชาเลยนะ
โอเค
เอา
ถุงเท้ากับถุงมือพี่
โอเคทั้งหมดสามร้อย
เอาไม่อยากเอา อยากเอาเนี้ย
ไม่
ของพี่ผีเป็นสีฟ้านะคะ
มันไม่ได้เราไม่ได้เรามาสาย
เอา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 เหาะ